สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีวาดรูปอย่างง่ายนะครับวาดยังไงให้เหมือน ตอนนี้ อันนี้เป็นกระดาษขนาด A4 นะครับที่ผมตัดออกมาแล้วนะครับ ส่วน อันนี้คือเป็น รูปถ่ายนะครับที่เราสแกนแล้วเราก็ปริ้นออกมาเป็นขนาด A4 นะครับ เอามาวางไว้เลยนะครับ แล้วก็กระดาษที่เราจะวาดเนี่ยทับลงไป อย่างนี้นะครับ ทับแล้วก็ ติดด้วยสกอตเทปไว้นะครับ ติดด้วยสกอตเทปยึดไม่ให้มันเลื่อนนะครับ ด้านนี้ก็จะติดอีกก็ได้ด้านนี้ไม่ติดก็ได้โอเค ไปดูกัน นี่เลยครับ ทาบเข้ากับหลอดไฟ ทาบเข้ากับหลอดไฟเงี้ยจากนั้นก็ ทำการล่างเลยครับ คิ้วอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ก็ วาดไปเลยครับ มองเห็นไหมฮะ ครับ คิ้วอยู่ตรงนี้ วาดไปเลย ประมาณนี้เส้นผม ดวงตานะครับ ลากเบาๆก่อนนะครับ ลากเบาๆล่างเส้นเบาๆตามเนี้ย ตามขอบตาไปเลยนะครับ มาถึงจมูก ครับ ถึงจมูกเราก็ ล่างเลยครับตรงเข้มๆแล้วก็ มาร์คเข้มๆไว้ ลากตาม ก็ ปากนะครับ ตรงนี้ก็มา โครงหน้า เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็ มาแกะกระดาษออก แกะกระดาษออกนะครับ ทีนี้เราก็ได้แบบมาแล้ว ที่เห็นนี่เป็นเครื่องมือปั้นนะครับพอดีว่าผมทำงานหลายอย่างนะครับ ทำงานปั้นด้วย แล้วก็วาดรูปไปด้วย ทีนี้ก็มาติดบนไม้กระดานนะครับทีนี้ ใช้กระดาษกาวเนี่ยแปะทำเป็นขอบไว้ ยึด จริงๆก็ได้ประโยชน์หลายอย่างก็คือไม่ให้กระดาษมัน งอตัวเมื่อโดนน้ำก็ได้ ผ่านการใช้งานมาเยอะ นี่ ยึดนะครับนี่ ยึดขอบไว้ก่อนนะครับ